Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
I put the new 4Gs on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath.
ก็ใกล้ที่จะเข้าฉายกันแล้วนะครับสำหรับภาคต่อภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่ายพิกซาร์อย่าง INSIDE OUT หนึ่งในแอนิเมชันที่ผมชอบมากที่สุดเรียกได้ว่าเป็นระดับท็อปในดวงใจเลยก็ว่าได้ และเนื่องในโอกาสที่ภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 12 มิถุนายน ผมเลยจะขอพาทุกคนมาพบกับเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ INSIDE OUT มหัศจรรย์อารมณ์อลเวงถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ คิดถึงเรื่องนี้ตอนดูครั้งแรกจัง INSIDE OUT บอกเราเรื่องราวผ่านการเติบโตของหนูน้อยไลลีและอารมณ์ทั้ง 5 ของเธอ Joy Sadness Anger Fear และ Disgust เมื่อไลลีต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงมากมายในชีวิต ก็เป็นหน้าที่ของอารมณ์ทั้ง 5 ของเธอ ที่ต้องเรียนรู้และรับมือกับเรื่องราวสุดว้าวุ่น INSIDE OUT เป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 15 ของค่ายพิกซาร์โดยมีผู้กำกับคือพีช ด็อกเตอร์เจ้าของผลงาน Monster Inc. Up และ Soul แต่น่าเสียดายที่เขาจะไม่ได้กลับมากำกับในภาคต่อนี้ โดยถูกเปลี่ยนผู้กำกับเป็นแคสซี่แมนแทน ในช่วงแรกของการออกแบบ INSIDE OUT จะมีอารมณ์ทั้งหมดถึง 27 อารมณ์ เพื่อสอดคล้องกับอารมณ์และความรู้สึกที่ซับซ้อนจริงๆของมนุษย์ แต่ก็ถูกปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 5 อารมณ์แทน โดยเลือกเฉพาะอารมณ์ที่โดดเด่นและเข้าใจง่าย เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย อย่างไรก็ดี INSIDE OUT 2 ก็จะมีการเพิ่มอารมณ์ใหม่ๆเข้ามา นั่นคือ Anxiety Envy Annoy และ Embarrassment
A new emotion.
Oh, I'm sorry. We wanted to make such a good first impression.
ตัวละครไรลีได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกสาวของตัวผู้กำกับเอง ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วงดนตรีที่ชอบ หรือแม้แต่เรื่องราวบางส่วนในเรื่อง ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง ที่เคยเกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเขาเอง อารมณ์แต่ละตัวได้รับการออกแบบให้มีรูปร่างที่มีความเฉพาะ โดยรับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งต่างๆที่สอดคล้องกับอารมณ์นั้นๆ อย่าง Joy คือดาว Sadness คือหยดน้ำตา Disgust ผักบรอกโคลี Anger ก้อนอิฐ และ Fear เส้นประสาทครับ INSIDE OUT เป็นภาพยนตร์ของพิกซาร์ที่ไม่มีตัวร้ายอยู่ในเรื่อง แต่จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านการผจญภัยของจอย และไลลีที่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ และการจัดการอารมณ์ที่ยากลำบากมากกว่า แต่ในช่วงเริ่มต้น INSIDE OUT ก็มีแผนที่จะใส่ตัวร้ายเข้าไปเหมือนกัน ซึ่งตัวร้ายนั้นคือกลูมหรืออารมณ์ความคิดด้านลบ แต่เดี๋ยวนี้ถูกตัดทิ้งไป
มาอยู่กับฉันไรลี่อะ
ใน INSIDE OUT ภาคแรก เราจะได้เห็นว่าตัวละครไลลี่นั้นไม่ชอบกินผักบรอกโคลี แต่ที่ประเทศญี่ปุ่น เด็กที่นั่นกลับชอบกินผักบรอกโคลีกันมากๆ ในภาพยนตร์เวอร์ชันที่ฉายที่ญี่ปุ่นเลยมีการเปลี่ยนจากผักบรอกโคลีเป็นพริกหยวกเขียวแทน ฝ่ายเขียนบทต้องเข้าปรึกษากับจิตแพทย์ตัวจริง เพื่อให้แน่ใจว่าอารมณ์ความรู้สึกและกลไกต่างๆของร่างกายภายในเรื่อง จะมีการทำงานที่ถูกต้อง และไม่แฟนตาซีจนเกินไป โดยที่ฝ่ายเขียนบทต้องใช้เวลาที่นาน และพูดคุยกับจิตแพทย์หลายต่อหลายคนกว่าจะสามารถเขียนบทเรื่องนี้ออกมาได้ คือคุยจนแทบจะเป็นจิตแพทย์ซะเองแล้วอะครับ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และได้รับรางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมไปครอง ในช่วงแรก อารมณ์แต่ละตัวจะมีชื่อเป็นของตัวเอง ไม่ได้ถูกเรียกแทนอารมณ์จริงๆเหมือนกับปัจจุบัน เช่น Joy ตอนแรกก็จะชื่อว่าอีลา Sadness ชื่อว่ามิสตี และ Disgust ก็ชื่อว่านาเดีย นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Inside Out มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง เตรียมความพร้อมก่อนรับชมภาคต่อของแอนิเมชันน้ำดีเรื่องนี้ใน Inside Out 2 วันที่ 2 มิถุนายน ในโรงภาพยนตร์
Those guys are jerks.
และถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ